สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิววิธีการใช้เทมเพลตสำเร็จรูปของ Excel สายหวานกันนะคะ เริ่มต้นด้วยคำถามแรกเลยที่หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าเทมเพลตสำเร็จรูปเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ต้องลงโปรแกรมอื่นๆ ด้วยไหมนอกจาก Excel ในการใช้เทมเพลตนี้นะคะคำตอบก็คือไม่ต้องลงโปรแกรมใดๆเพิ่มเติมเลย แค่เรามี Microsoft Excel Desktop Version 2013 ขึ้นไป ก็สามารถเปิดใช้ไฟล์ได้เลย หน้าตาไฟล์จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นไฟล์ Excel แบบนี้เลย พอเราได้ไฟล์แล้วเราก็แค่ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาแบบนี้ เปิดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีอยู่ 3 แท็บ เดี๋ยวเรามาดูแท็บแรกกันก่อนนะคะ แท็บแรกเนี่ยจะเป็นวิธีการใช้เทมเพลตนะคะ จะมีรายละเอียดบอกทุกอย่างเลยว่าเทมเพลตนี้เนี่ยมีปุ่มอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละปุ่มที่เป็นปุ่มอัตโนมัติเนี่ยค่ะ สามารถทำอะไรได้บ้าง ต่อไปก็คือเทมเพลตของเรานะคะ จะอยู่แท็บที่ 2 แท็บนี้ เทมเพลตของเราเนี่ยจะมี 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือด้านซ้ายนี้นะคะ เอาไว้สำหรับกรอกข้อมูล ส่วนด้านขวาก็จะเป็นกราฟที่ปรับอัตโนมัติตามข้อมูลที่เรากรอกในด้านซ้ายนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทมเพลตนี้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ประหยัดเวลาของเราได้ยังไงบ้างนะคะ แค่เปลี่ยนข้อมูลที่เรามีนะคะ แล้วก็ Copy ไปวางใน Presentation ของเรา วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ สมมติเราจะไม่เอา 1 2 3 เรามีข้อมูลของเราใหม่นะคะ เป็น A B C แบบนี้ก็ได้ค่ะ เปลี่ยนข้อมูลแค่นี้นะคะ สังเกตว่าพอเราเปลี่ยนข้อมูลเสร็จแล้ว ข้อมูลมันก็จะมาเปลี่ยนที่ชาร์ตแบบนี้เลยนะคะ สมมุติว่าเราอยากได้แค่ 6 อัน เราไม่เอาอันที่ 7 วิธีการก็คือแค่คลิกตรงนี้นะคะ 1 ที ทุกอย่างก็จะหายไปหมดเลยนะคะ ก็จะเหลืออยู่แค่ 6 อัน คราวนี้เหลืออยู่แค่ 6 อันแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามันไม่อยู่ตรงกึ่งกลาง เราอยากจะปรับให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางนิดนึงนะคะ สังเกตคำว่ากราฟ แล้วก็มีลูกศรขยับซ้ายขวาตรงนี้นะคะ ความสะดวกก็คือเราไม่ต้องไปนั่งจิ้มทีละอัน Control แล้วก็จิ้มอันที่ 1 2 3 4 จนครบทุกอัน แล้วก็ค่อยเลื่อนนะคะ เราสามารถคลิกแบบนี้ได้เลยนะคะ เลื่อน 1 ที 2 ทีแบบนี้ได้เลยนะคะ ซ้ายขวาทำให้กราฟอยู่ตรงกลาง ปุ่มขวาสุดจะขยับเยอะหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นปุ่มขวาที่มีลูกศรอันเดียวนะคะ ก็จะขยับน้อยๆแบบนี้นะคะ ปุ่มซ้ายก็เหมือนกัน มีขยับเยอะกับขยับน้อยนะคะ สามารถเลือกขยับได้เลย คราวนี้พออยู่ตรงกลางแล้ว เราอยากจะเปลี่ยนคำว่า option เป็นคำว่าสาขาละกันนะคะ เป็นสาขา A สาขา B สาขา C แบบนี้นะคะ เราก็สามารถพิมพ์แล้วก็เปลี่ยนได้เลย แบบนี้นะคะ สังเกตว่าจาก option เปลี่ยนเป็น branch แล้วนะคะ ตรงนี้เราสามารถทำการ copy หรือว่าลากลงมาได้เหมือน Excel ปกติเลยนะคะ ตอนนี้ทุกอันก็จะเปลี่ยนเป็น branch หมดแล้ว ช่องต่อไปคือการใส่ตัวเลขนะคะ ที่จะทำให้กราฟสีๆของเราเนี่ยขยับขึ้นขยับลงตามตัวเลขนะคะ ตอนนี้ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ไว้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถทำได้นะคะ เปลี่ยนเป็นจำนวนนับ หรือว่าเปลี่ยนเป็นหน่วยเงิน เป็นเงินบาทเงินดอลลาร์อะไรก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเป็นจำนวนของของที่เราขายได้ในแต่ละสาขานะคะ ให้เราคลุมที่เซลล์ทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คลิกขวาค่ะ ไปที่ format cell นะคะ แล้วก็จาก percentage ตรงนี้นะคะ เลือกเป็นตัวเลขเป็น number นะคะ แล้วก็ถ้ามีเป็นหลัก 1,000 ก็ให้ใส่คอมมาก็ติ๊กตรงนี้ลงไปแล้วกดโอเคนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นตัวเลขแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่ตัวเลขใหม่กันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กราฟของเราก็จะขยับตามตัวเลขที่เราใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ข้างบนก็คือจะเปลี่ยนตามตัวเลขตรงนี้เลย ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราโดยอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ พอเราใส่ตัวเลขแบบนี้เสร็จแล้ว เราจะเห็นว่า branch D อะค่ะ มันจมลงไปนิดนึง ตรงป้ายเนี่ยมันบังกราฟเห็นไม่ค่อยชัด เราสามารถปรับตำแหน่งของ label หรือว่าป้ายตัวนี้ได้นะคะ สังเกตเห็นลูกศรขึ้นลงตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับลงแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเห็นกราฟสีชมพูได้ชัดเจนขึ้นแบบนี้นะคะ ปรับเป็นแบบนี้ได้เลย หรือว่าปรับขึ้นอีกนิดนึงให้สวยงามแบบนี้ก็ได้นะคะ คราวนี้พอปรับลงมาแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้ป้ายเนี่ยมันทับกันแบบนี้นะคะ ไม่สวย เราก็สามารถปรับได้อีกเหมือนกัน เราสามารถเลือกปรับคำว่า branch ลงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะให้ branch อยู่ข้างบนแบบนี้ก็ได้ แล้วอยากปรับ A B C เนี่ยลงมาข้างล่างแทนนะคะ ก็สามารถทำได้ วิธีการปรับก็ง่ายๆเลยนะคะ ให้เรากดคำว่า unlock ตรงนี้ค่ะ 1 ครั้ง พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ย เราจะสามารถคลิกเลือกทุกอย่างบนกราฟนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาปรับ A B C ของเราให้ต่ำลงมาอีกนิดนึง เพื่อที่จะได้สวยงามกว่านี้นะคะ ให้เราคลิกไปที่ A B C แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คลิกขวาค่ะ Format Data Label นะคะ แล้วก็มาที่ Size and Property ตัวนี้นะคะ ให้เราเลือกไปที่ Alignment แล้วก็เราจะใส่ Top Margin ข้างบนนะคะ ให้ดัน ABC ลงมาข้างล่างให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าอันนี้มันต่ำไปเราสามารถเลือก Top Margin แค่ 0.01 นะคะ แล้วเราก็จะขยับ branch ขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าจะไม่เอาคำว่า branch เลยสามารถกดตัวนี้ค่ะ ซ่อน label ได้เลยนะคะคำว่า branch ก็จะหายไปนะคะ เราก็แค่ทำให้ ABC อยู่ตรงกลางโดยการกลับไปที่เดิมนะคะ แล้วก็ เอา margin top ออกก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้แล้ว หรือว่าถ้าเราไม่อยากได้ ABC เลย อยากเห็นแค่เป็นกราฟสีอย่างเดียว แล้วก็มีเลขข้างบนแบบนี้นะคะ ให้เรากดซ่อน ABC ก็ได้เหมือนกันนะคะ โดยการคลิกปุ่มตรงนี้ เหลือแต่กราฟแท่งที่เป็นสีนะคะ ก็จะทำให้เราเห็นกราฟแท่งหรือว่าสีเนี่ยชัดเจนขึ้น ถ้าเราต้องการแบบนั้นก็สามารถทำได้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู text box กันบ้างว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง เมื่อกี้เรากดปลดล็อกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถคลิกเลือกได้เลยแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสืออย่างที่เราต้องการได้เลยนะคะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษได้หมดเลย สมมุติว่าเราปรับแต่งทุกอย่างเข้าที่อย่างที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูเรื่องการเปลี่ยนสีกันนะคะ การเปลี่ยนสีก็ง่ายๆเลยแทนที่เราจะไปคลิกทีละอันแบบนี้นะคะ แล้วก็ format เปลี่ยนสี เราไม่ต้องทำแบบนั้นเลย เราแค่กดเลือกสีที่จานสีตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนสี กราฟก็จะเปลี่ยนสีเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ อันแรกเราไม่อยากให้เป็นสีส้ม แต่ว่าเราอยากให้เป็นสีนี้ละกันนะคะ ออกฟ้าๆ ให้เราเลือกสีแบบนี้นะคะ อันอื่นก็เหมือนกัน สามารถคลิกเลือกสีได้ทุกอันเลยนะคะ สมมติว่าอันนี้อยากให้เป็นออกสีม่วงแบบนี้นะคะ สมมติว่าเปลี่ยนครบทุกสีแล้วที่เราต้องการนะคะ หรือว่าเปลี่ยนเฉพาะสีที่เราอยากเปลี่ยนก็ได้ สีอื่นก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้เรากดปุ่มนี้ค่ะ ตรงคำว่า change color นะคะ แค่นี้เอง ทั้งตัวกราฟแล้วก็ตัวไอคอนนะคะ จะเปลี่ยนสีอัตโนมัติเลยถ้ามี 7 แท่งโดยปกติแล้วในเทมเพลตทั่วไปเราก็ต้องนั่งเปลี่ยนกราฟทีละอันใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนไอคอนทีละอัน แต่ว่าในเทมเพลตอัตโนมัติเนี่ยแค่กดเลือกสีว่าอยากได้สีอะไร แล้วก็กดเปลี่ยนสี 1 ครั้ง ก็จะเปลี่ยนทุกแท่งเลย สะดวกมากๆ แล้วก็รวดเร็วมากๆนะคะ ถ้าคิดสีเองไม่ออก ไม่รู้ว่าควรจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรดี เรามีปุ่ม random color หรือว่าปุ่มสุ่มสีให้ด้วยนะคะ เมื่อกี้กดไป 1 ครั้งแล้วนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้โปรแกรมสุ่มเลือกสีออกมาให้แล้ว 7 สี อาจจะมีสีหนึ่งที่ซ้ำกันสีเหลือง ตรงนี้ใกล้เคียงกันมากเลย อยากจะเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวสัก 1 อัน ก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้แบบนี้เลยนะคะ พอเราได้สีที่เราพอใจแล้วก็กดปุ่มเดิมค่ะ เปลี่ยนสี แท่งก็จะเปลี่ยนสีแบบนี้เลย ถึงแม้ว่าเราจะมีเทมเพลตนี้แค่เทมเพลตเดียวนะคะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลย เวลาที่เราใช้กับ Presentation หลายๆ อันนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนสีให้เหมาะกับงานนั้นๆได้ อาจจะเป็นสีที่ฉูดฉาด อีกงานนึงอาจจะเป็นสีทางการ ก็สามารถสลับปรับเปลี่ยนกันได้ตามใจชอบเลย คราวนี้สมมุติว่าลองเปลี่ยนสีแล้ว แต่ว่าอยากกลับมาเป็นสีเดิม ให้เราคลิกตัวนี้ได้เลยค่ะ Original Color ตัวนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเดิมแล้วก็คลิก เปลี่ยนสีอีกทีหนึ่งก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เราสามารถเปลี่ยนหัวข้อตรงนี้ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหัวข้อนี้เนาะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลย อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอย่างกราฟ Excel สุดสวยแบบนี้ก็ได้นะคะ กด Enter 1 ครั้ง ข้อความก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถเปลี่ยนตัวอักษรได้โดยการคลิก ที่กล่องข้อความตรงนี้ แล้วก็เลือกตัวอักษรอะไรก็ได้ที่เราอยากได้นะคะ เช่นเลือกเป็นตัวนี้ก็ได้ แล้วก็ไม่อยากได้ตัวหนา อยากปรับให้มันลงข้างล่างนิดนึง ส่วน Subtitle ตรงนี้เราไม่อยากได้ เราก็แค่กดปุ่มซ่อนตรงนี้นะคะ มันก็จะหายไปแล้ว ตรงนี้สระอุหายไปก็ไม่ยากเลย แค่เพิ่มขนาดกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับขึ้นปรับลงให้สวยงามได้เลย อีกหนึ่งปุ่มที่อยากพูดถึงก่อนที่เราจะ Copy Chart ของเราไปใส่ใน Presentation นะคะ ก็คือปุ่ม Add Picture ตรงนี้ เราสามารถคลิกแล้วก็ใส่รูปอะไรลงไปก็ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราอาจจะไม่ต้องการไอคอนอันสุดท้าย เราก็ซ่อนไว้นะคะ เราก็เอารูปนี้ใส่ลงไปแทนแบบนี้ก็ได้นะคะ สวยแล้วเราอยากได้ชาร์ตนี้ลงไปใส่ใน Presentation ของเราทำยังไง แค่กดปุ่มนี้ค่ะ Copy Chart แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเปิด PowerPoint ค่ะ สามารถวางได้หลายแบบนะคะ วางเป็นกราฟที่ให้ลิงก์กับ Excel ก็คือกด Ctrl V ไปเลยแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากวางเป็นรูปภาพใส่ในอีเมลก็สามารถทำได้นะคะ กด Copy Chart เหมือนเดิม แทนที่จะกด Ctrl V เราสามารถคลิกขวาแล้วก็เลือกวางเป็นรูปภาพแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการใช้เทมเพลตของ Excel สายหวานนะคะ แค่ใส่ตัวเลข ปรับขึ้นลงซ้ายขวาเปลี่ยนรูปเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการ แล้วก็สามารถ Copy ลง Presentation ได้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่มีเทมเพลตสำเร็จรูปเนี่ย การที่จะปรับแต่งต่างๆ หรือว่าสร้างชาร์ตที่เป็นกราฟิกออกมาแบบนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลานานมากๆ พอสมควร เทมเพลตเนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้กราฟของเราสวยขึ้น ดู professional ขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ประหยัดเวลามากๆเลย 1 เทมเพลตเนี่ยสามารถใช้ได้นับครั้งไม่ถ้วนนะคะ Unlimited ใช้กี่ครั้งก็ได้ เปลี่ยนกี่สีก็ได้ เปลี่ยนกี่ข้อมูลก็ได้นะคะ ข้อสำคัญ 2 ข้อที่อยากจะฝากไว้ ข้อแรกก็คือต้องใช้กับ Desktop Excel เวอร์ชัน2013 ขึ้นไป ใช้กับ Google Sheet ไม่ได้ ใช้กับ Web Application ไม่ได้นะคะ ส่วนข้อที่ 2 เนี่ย กราฟจะใช้ได้มากที่สุดตามจำนวนที่เราเห็นในแต่ละภาพของเทมเพลตที่อยู่ในเว็บไซต์หรือว่าในหน้า Facebook นะคะ จะไม่สามารถเพิ่ม row ตรงนี้หรือว่าเพิ่มคอลัมน์ตรงนี้ได้นะคะ เนื่องด้วยเรามีโค้ด VBA ต่างๆ ที่ผูกไว้กับการเปลี่ยนสีก็ดี การขยับต่างๆ ก็ดี แล้วก็ดีไซน์โดยรวมนะคะ ถ้ามีการเพิ่มหรือลดจำนวนเนี่ยอาจจะทำให้ดีไซน์เปลี่ยนไปแล้วก็ไม่สวยงามได้ จริงๆ ข้อแนะนำ2ข้อหลักๆ เลยก็จะมีแค่นี้ค่ะ แค่เวอร์ชันของ Excel แล้วก็การเพิ่ม row กับคอลัมน์ที่ทำไม่ได้ คลิปนี้ก็จะขอฝากรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แต่ว่าในแต่ละ template เนี่ยก็จะมีปุ่มอัตโนมัติ แล้วก็ฟังก์ชันที่แตกต่างกันไป สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ทั้งหน้าเพจ Facebook หรือว่าแอดไลน์ Line @sweetexcel เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ใครอยากให้รีวิวการใช้งานของ template อันไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันค่ะ บ๊ายบาย